เขาบอกว่าคนเราต้องยอมโง่ในบางโอกาสนะครับ แล้วค่อยมาฉลาดในบางเวลาเชียบ สวัสดีครับ พบกับรถตู้ VIP ลอง 289 นะครับ วันนี้มาพร้อมกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ คันนี้จะเป็นปี 2015 เครื่องยนต์ดีเซล 3,000 นะครับ นี่ ภายในเพิ่งขึ้นใหม่หล่อๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว GL นะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ เรียบหรูดูดีนะครับ นี่เริ่มจาก บันไดอะคริลิก แล้วก็หลังคาก็จะเป็น ลายอ่างหมูเด้งนะครับ นี่กระแสหมูเด้งกำลังมานะครับ เราจัดให้นะครับ ลายหมูเด้งครับผม คันนี้เป็นโม่งน้อยหลังคาเตี้ยนะครับคันนี้เป็นหลังคาเตี้ยเป็นตัว GL ครับผม นี่ครับเป็นตัว GL นะครับคันนี้ นี่ดูก่อนนะครับภายนอก หล่อๆเลยนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 17 นะครับ ทุกอย่าง ลงตัวนะครับ ดูภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหุ้มหนังทรงมิกกี้เมาส์สีดำนะครับ เครื่องเสียงจอยน้อย 10 นิ้วนี่ แถม 10 นิ้วไปเลยนะครับ รอๆเลยนะครับใครท่านใดที่ยังไม่ดักที่ยังไม่มีรถเที่ยวปีใหม่นะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับ คันนี้เลยพี่น้อง หลังคาเตี้ยโม่งน้อยครับผม สำหรับใครที่ครอบครัวไม่ใหญ่นะครับครอบครัวแบบ 4-5 คนนะครับหลังคาสูงมันเยอะไป ก็คันนี้ขอนำเสนอคันนี้นะครับลงตัวนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับ สภาพหล่อๆนะครับนี่ บอดี้สวยแน่นอนนะครับ ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ยืนยันการันตีจากล่อง289พี่น้อง นี่ สวยๆหล่อๆนะครับ 559,000 บาทนะครับคันนี้จะสดก็ได้จะผ่อนก็ดีนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ นี่ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 0813982928 นะครับนี่เบอร์นี้เลยครับ นะครับ 0813982928 เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะครับ อยากดูอยากชมตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ ดูด้านหลัง ดูด้านหลังว่ารอแค่ไหนว่างามซ้ำใดพี่น้อง นี่ครับ แลเอาครับแลเอาแลเอาตาพี่น้อง ดูเอาชมเอานะครับพื้นปูใหม่นะครับ ภายในก็หุ้มใหม่เรียกว่าภายใน รีโนเวทใหม่ทั้งคันเลยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้เป็นปี 2015 เครื่องยนต์ธรรมดาเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับมาช้ารอคันหน้านะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม เรื่องรถตู้มือสองไว้ใจลอง289ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ไอ้ตะกัวหากใครทำหาย